สำนักงานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง จัดการประชุมคณะกรรมการบริหารงานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารงานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง ณ ห้องประชุมสำนักงานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง นายสมเจต เจริญศรีสัมพันธ์ ประธานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า หอการค้าจังหวัดอ่างทอง เป็นองค์กรภาคเอกชน ที่ได้ร่วมกิจกรรมกับจังหวัดอ่างทองอยู่เป็นประจำ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้จะเน้นเรื่องการพัฒนาด้านการเกษตร เพื่อให้ทางเกษตรกรที่ได้รับคัดเลือก เดินทางไปยังสถานีวิจัยข้าวจังหวัดปทุมธานี ซึ่งได้รับการสนับสนุนสถานที่ลงทะเบียนที่หน้าสำนักงานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากหอการค้า ในเรื่องรถโดยสารหนึ่งคัน และรถตู้ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทองอีกหนึ่งคัน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทอง ในงานมีการศึกษาความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวปลูก มีกิจกรรมร่วมในการทำงานเพื่อพัฒนาความรู้ของเกษตรกร เพื่อเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน